สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี พี่น้องฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศนำเด้อจ้ามื้อนี้พี่น้องน้ำว่าสิไปเปิดบัญชีเนาะพี่น้องเนาะบ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่เด้อพี่น้อง ก็คือบัญชีเก่าของน้ำนะบัตรมัน อันตู้ยึดเด้พี่น้อง ก็เลยใช้บ่ได้เนาะเล่มเก่าใช้บ่ได้พี่น้องน้ำก็เลยว่าสิไปเปิดใหม่ สิไปเปิดเอ่ออยู่ธนาคารกสิกรเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่เด้อจ้ะทุกคนแบบไปแบบเสี่ยงๆเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าน้ำก็เคยไปหลายหลายธนาคารพี่น้อง แต่ก็แบบเปิดบ่ได้เนาะเพราะว่าบัตรของข้อยนะพี่น้องชื่ออยู่ในพาสปอร์ตน่ะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะตัวภาษาน่ะแบบเอ่ออยู่ในบัตรอ่าแรงงานก็แบบหนึ่งหั้นเด้พี่น้อง ภาษาอังกฤษแบบบ่ตรงกันเนาะธนาคารเขาเจ้าก็เลยบ่เฮ็ดให้บรรยากาศอยู่หลังบ้านพี่น้องบ่ฮู้ว่ามื้อนี้สิได้หรือบ่เด้อจ้ะทุกคนเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเนาะว่าเรามีเอกสารหยังแหน่ที่สิไปมื้อนี้เนาะพี่น้องกับมันก็สิยากเด้พี่น้องอยู่อยู่ไทยนะมันบ่คืออยู่ลาวเนาะเพราะว่าเราก็เป็นคนต่างด้าวหั้นนะพี่น้องมื้อนี้บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่เด้อทุกคน ไปแบบเสี่ยงๆเดี๋ยวสิให้เบิ่งพี่น้องว่าเอกสารเรามีหยังแหน่สิไปมื้อนี้เนาะเดี๋ยววางกล่องก่อนเด้อจ้าทุกคนน้ำก็สิไปแบบเสี่ยงๆพี่น้องเอ้ยพอดีว่ามีเวลาเนาะเจ้านายเพิ่นมาอยู่ก็อยากไปเปิดไว้เด้อพี่น้อง เวลามีเงินมีคำเราจั่งสิได้ใส่ธนาคารไว้เนาะพี่น้องบ่อยากถือเงินสดย้านเสียพี่น้องเอ้ยนี่ทุกคนเอกสารมีสองอย่างเนาะที่สิไปธนาคารมื้อนี้ก็คือพาสปอร์ตแล้วก็อ่าใบอนุญาตทำงานเนาะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง ไปลุ้นนำกันว่าสิได้หรือบ่พี่น้อง จะได้ไหมคะทุกคนดูสิหน้าซีดเลยข้อยถ้าน่ะไปฮอดธนาคารก็ได้พี่น้อง เพราะว่าเคยไปไทยอ่าเคยไปแล้วพี่น้องแบบมันบ่ค่อยได้เนาะบ่ฮู้ว่าอันนี้สิได้หรือบ่เนาะแต่ว่าน้ำไปตอนนั้นน่ะพี่น้องธนาคารไทยพาณิชย์บัตรเบิดอายุพี่น้องเอ้ยก็เลยแบบบ่ได้ แต่ว่าอันนี้ก็ไปเอามาใหม่แล้วเนาะพี่น้องก็คือบัตรบ่ได้เบิดอายุ ไปดูนำกันเนาะพี่น้องว่าสิได้หรือบ่ไปทุกคน มาขึ้นวินมอเตอร์ไซค์อยู่นี่แหละจ้ะพี่น้อง อยู่ข้างเซเว่นนี่แหละ วินมอไซค์ก็เงียบเดะ พี่น้องจ๊ะตอนนี้ก็มาฮอดคอสโมแล้วเนาะธนาคารกสิกรก็สิอยู่ตรงข้ามกับคอสโมพี่น้องนี่ ธนาคารกสิกรอยู่หม้องนี้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวน้ำสิลองเข้าไปถาม เจ้าหน้าที่เบิ่งพี่น้องว่าเฮ็ดได้หรือบ่เนาะว่าเปิดได้หรือบ่ นี่จ้ะทุกคน นี่เป็นบรรยากาศรอบๆอยู่ทางหน้าธนาคารเนาะ ถ้าวันเสาร์วันอาทิตย์ก็สิมีตลาดนัดพี่น้อง ตลาดนัด มีทุกเสาร์ทุกอาทิตย์เลย ประมาณนี้แหละพี่น้อง ข้างๆก็สิเป็นพวก เสื้อผ้าแบรนด์เนาะพี่น้องอืม มีแต่ตัวงามๆ คนก็บ่ค่อยหลายปานใดดอกพี่น้อง อะ ถ้าวันเสาร์วันอาทิตย์น่ะคนหลายเนาะ โอเคเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิเข้าไปกันอ่าธนาคารก่อน นี่พี่น้องคิว นี่เป็นภายในธนาคาร รอคิวเนาะ ต่อไปก็สิเป็นจอดำเด้อพี่น้อง คิดว่าน่าสิถ่ายเห็นเจ้าหน้าที่บ่ได้เนาะ กำลังให้เจ้าหน้าที่เบิ่งอยู่เนาะ เช็คนะคะ เซ็นเอกสารไปแล้วเนาะพี่น้อง จะตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่กำลังดูเอกสารอยู่นะคะทุกคน ประมาณนี้ เรียบร้อย เสร็จแล้วพี่น้อง พี่น้องจ๋าสรุปเราก็เปิดบัญชีผ่านเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า บัตรเรามันตรงกันเด้พี่น้องเทิงพาสปอร์ตเนาะเลขพาสปอร์ตแล้วก็เลขบัตรแรงงานเนาะพี่น้องเนาะน้ำก็รู้สึกแบบ ดีใจแรงพี่น้องเอ้ยน้ำตาจนสิไหลพี่น้อง ดีใจแรงแรงเนาะเพราะว่า น้ำก่อนหน้านี้พี่น้องน้ำก็ไปเปิดก็หลายธนาคารเนาะบ่ผ่านพี่น้องเอ้ยมาธนาคารนี้ผ่านพี่น้อง ตอนนี้ก็มีทั้งแอปธนาคารมีทั้งเลขบัญชีมีบัตร เอ ที เอ็ม เนาะพี่น้องเนาะมีครบทุกอย่างเดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อ ดีใจแรงพี่น้อง นี่ทุกคน เรามีบัตร เอ ที เอ็ม แล้วค่ะทุกคนนี่ มีสมุดบัญชีนำพี่น้อง แล้วก็มีแอปอยู่ในโทรศัพท์นำพี่น้องจ๋า บัดนี้ก็มีแต่สิหาเงินเข้าบัญชีพี่น้องจ๋า ก็รู้สึกแบบดีใจแรงพี่น้องเอ้ยแบบ ดีใจเพราะว่าสิบ่ได้ถือเงินสดแล้วนะพี่น้องเวลามีเงินก็สิเอาเก็บไว้ในบัญชีเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าถ้าเราถือเงินสดนำย้านมันเสียแล้วก็ย้านตัวเองนี่ใช้เปลืองพี่น้องเอ้ยใช้บ่ประหยัดเนาะประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้องเดี๋ยวน้ำสิเข้าไปย่างตลาดคอสโมต่อเนาะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันว่าสิมีหยังขายแหน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่ว่าตอนนี้เราก็มาเพื่อนี้แต่เราก็ทำสำเร็จแล้วนะคะทุกคนดีใจมากๆเลยค่ะน้องจ๋าเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปที่คอสโมเนาะไปเบิ่งของกินพี่น้องเอ้ยออกมาแล้วก็เลยสิมาหาแนวกินกินตอนเที่ยงเลยพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิได้หยังกินเนาะช่วงเที่ยงนี่คนสิหลายเด้พี่น้องเพราะว่าอยู่แถวเมืองทองนี่อันแบบว่าคนเฮ็ดการเฮ็ดงานหลายเด้อพี่น้องบริษงบริษัทเนาะออฟฟิศทำงงทำงานมีคนอยู่หลายพี่น้องเอ้ยคนอยู่ก็หลายคนทำงานก็หลายหม้องนี้ก็สิเป็นแบบว่าเขาเจ้าขายแนวอยู่แนวกินเด้พี่น้องหลายเนาะนี่จ้ะพี่น้องช่วงนี้ก็เป็นหน้าเจเนาะของกินหลายพี่น้องเอ้ยร้านอาหารก็หลายนี่ช่วงนี้ก็เป็นเทศกาลกินเจร้านค้าหลายพี่น้องขนมข้าวต้มเยอะแยะเลยนี่ถ้าเราซื้อแล้วเราก็สามารถมานั่งอยู่ทางนี้ได้เนาะพี่น้องเพราะว่ามีโต๊ะอาหงอาหารเด้นี่จ้ะทุกคนนี่มีโต๊ะนั่งเนาะซื้อซื้อแล้วก็มานั่งกินอยู่นี่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องนี่นี่ร้านอาหารก็เพียบพี่น้องของขายเยอะแยะพี่น้องเอ้ยอยากกินหยังก็ซื้อไปนั่งกินได้ดีแต่เงินน้อยพู้นแหละพี่น้องบัดนี้โต๊ะอิหยังเกาะเนยกรอบร้านอาหารอีสานส้มตำอีสานปลาดุกย่างช่วงนี้ก็สิเที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ยคนก็ย่างคนก็กำลังสิหลายอืมพิซซงพิซซาทางนั้นก็เป็นเอ่อของกินหลายหลายพี่น้องนี่ผักสดก็มีผักสงผักสดไข่ถั่วดาวอิหยังเกาะหมากอิหยังเกาะนี่นะข้อยกินบ่เป็นดอกพี่น้องเที่ยงนี่คนเต็มหมดเลยแหละพี่น้องอันนั้นเป็นอิหยังน้อเป็นคล้ายๆเซเว่นนะมินิมาร์ทพี่น้อง มีแต่ร้านอาหาร ซื้อแล้วก็มานั่งกินแบบนี้เนาะพี่น้อง คนหลายหลาย ประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง ช่วงเที่ยงคนสิหลายกว่านี้อีกพี่น้องเอ้ย ประมาณนี้แหละจ้ะ อืมไอติมลูกละ ลูกละสามสิบห้าบาท แพงบ่ก็แพงอยู่พี่น้อง เพราะว่าอยู่ในห้างเนาะ ถามว่าราคาแพงบ่ก็อันนี้เป็นร้านอาหารไทย ผัดเผ็ดปลาดุก ผัดวุ้นเส้น ร้านอาหารเยอะแยะจ้ะพี่น้อง สิประมาณนี้แหละจ้า กว้างใหญ่อยู่เด้พี่น้องเอ้ย ร้านอิหยังร้านสำหรับ ร้านต้นตำรับไทยบ่ นี่ มีหลายร้านอาหาร อันนี้เป็นคอสโมมีก๋วยเตี๋ยวเรืออีกแล้วพี่น้อง มีชั้นสองอีกเนาะพี่น้อง ขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นไป นี่จ้ะพี่น้องอุ้ยอันนี้ก็จะขายเสื้อชั้นใน อู้ยราคาห้าร้อยแปดสิบ ห้าร้อยห้าร้อยพี่น้อง มีแต่ตัวแพงๆ ห้าร้อยแปดสิบบาท ซาวีน่า นี่ มาพี่น้องมีแต่ตัวงามๆ แต่ว่าแพงแพงไหมสามชิ้นห้าร้อยแปดสิบบาท โอ้สามชิ้นพี่น้อง อ๋อๆก็บ่แพงปานใดเจ้านายข้อยอยากให้ข้อยใช้ยี่ห้อนี้แหละข้อยบอกว่ามันแพง พี่น้องร้านอาหารเพียบเลย ซันตาฟงซันตาเฟ่นี่ถ้าเราอยากขึ้นไปชั้นสองก็ขึ้นได้ ขึ้นชั้นสองก็ได้เนาะพี่น้อง ร้านอาหารเยอะแยะจ้ะพี่น้อง นี่เราจะขึ้นมาเบิ่งชั้นสองเนาะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านหม้อ นี่มาชั้นสองก็สิเป็นร้านทงร้านทองพี่น้องร้านขายเสื้อผ้า ร้านขายกาแฟ ข้อยเคยซื้อร้านร้านนี้แหละพี่น้องเสื้อ มีแต่ตัวเท่ๆนี่จ้ะพี่น้องชั้นสองเนาะนี่ มีอเมซอนด้วยอยากกินอเมซอนอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่ค่อยสบายใจปานใด อื้อกระเป๋าทุกคน ข้อยมักตั่ว เบิ่งเมี้ยนก่อนข้อยมักกระเป๋าเดินทาง ประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง นี่เป็นชั้นสองเนาะ เป็นร้านหมูกระทะ แนมลงไปก็จะประมาณนี้เห็นร้านเสื้อนงเสื้อในนะครับทุกคน ประมาณนี้แหละพี่น้องผลไม้ หมักไข่ก็มีหมักไข่บ้านเรานะ อือ ใกล้สิเที่ยงแล้วคนก็เริ่มหลายแล้วเด้พี่น้องเดี๋ยวข้อยก็สิกลับแล้วล่ะมะเขียบก็มีพี่น้องน้อยนา เนี่ย หลายอย่างเนาะ อันนี้กินบ่เป็นเลยบ่ ชื่อหยังก็บ่รู้ ก็มีผลไม้สดขายนำ ยี่สิบห้าบาททุกคนแพ็กหนึ่งยี่สิบห้าบาท อันนี้สามสิบบาท กีวี อืมส้มโอ มะละกอ นี่ผลไม้รวม อืมอะโวคาโด ห้าสิบบาท กล้วยสามสิบ ร้านนี้ขายผลไม้ หมักมี่ยี่สิบห้าบาทส้มโอยี่สิบห้าบาท มีหลายอย่างพี่น้อง คนก็เริ่มหลายแล้วเดะใกล้สิเที่ยงแล้วเนาะ น้องจ๋าตอนนี้เราออกมาจากคอสโมแล้วนะคะเรากำลัง จะกลับบ้านแล้วพี่น้องสินั่งวินมอไซค์กลับคือเก่าเนาะเพราะว่าวินมอไซค์ค่ารถบ่แพงพี่น้องถ้านั่งแท็กซี่แพงเนาะ นี่จ้ะ ช่วงนี้ก็ใกล้สิเที่ยงแล้วคนก็ เริ่มสิหลายแล้วพี่น้อง พู้นวินมอไซค์ทางพู้นเนาะ เดี๋ยวสินั่งวินมอเตอร์ไซค์กลับเด้อพี่น้อง กลับแล้วนะคะ คอสโม บ่ได้ได้หยังหลายดอกพี่น้องนี่แหละได้ส่ำนี้เด้อให้เบิ่งนี่ ส่ำนี้แหละจ้ะพี่น้อง บ่อยากซื้อหลายพี่น้องจ๋าเดี๋ยว สิเบิดเงินเนาะนี่ได้ผลไม้ซื้อไปเบิดห้าสิบบาทแล้วก็อันนี้ร้อยหนึ่งพี่น้องสามกล่อง โอเคเด้อจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้น้ำก็สิขอจบเอาไว้เพียงส่ำนี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อไผมักก็ได้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย น้องเพิ่นหยอกกันเต่านะ ขากลับมาเนาะ นี่พี่น้องจ๋ามาฮอดบ้านแล้วเด้อตอนนี้ก็ได้ เพิ่นหยอกกันพี่น้อง เต่าเต่า น่ารักน่ารักพี่น้องงุงงิงงุงงิงสาม สามแม่ลูกหรือเปล่าเพราะว่ามีสามโตวเนาะพี่น้องมีแต่ตัวใหญ่ๆเด้